สวัสดีครับ มาอัปเดตอีกครับ เครื่องสอยดาวมื้อนี้ก็ เขียงที่ตัดแต่งเตรียมไว้ก็ มื้อนี้ได้ลงหูหิ้วแล้วนะครับผม ก็ถือว่างานเดินพอสมควรนะครับ ใส่หูหิ้วนะครับผม มีหูหิ้วให้พร้อมนะครับ ตามสายตาก็อยู่ประมาณ 60-70 ตัวได้อยู่นะครับ เขียงนะครับ นี่มีหนาน้อยหนาใหญ่นะครับผม เป็นอุปกรณ์เครื่องสอยดาวนะครับ เครื่องสอยดาวนะครับผม นายช่างนะครับ นี่นะครับ ท่านใดมีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญมาสอยดาวนะครับผม สอยดาวนะครับ บุญเดือนสาม บุญผะเหวดนะครับผม บุญผะเหวด นี่นะครับ ทีมงานไม้กวาดก็สุภาพสตรีก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับ วันนี้ได้เยอะอยู่
โอ้ ได้พัน เขาก็เลยว่าเดี๋ยวปีสิมา เดี๋ยว
ก็นี่เตียงนะครับ เสร็จเรียบร้อย ใช้เครื่องพ่นเอานะครับผม สี่ตัวด้วยกันนะครับ นี่ใช้เครื่องพ่นนะครับ เสร็จไปเรียบร้อยนะครับผม หน้าใหญ่ๆ กว้างๆ ไอติม ไอติมก็มาขาย
หนักอยู่ หนักตั้งใหญ่พอดีนะ
ก็เครื่องจักสานก็มาไปเรื่อยๆ นะครับ ไปเรื่อยๆ
ตั้งมากดี แล้วก็ปี 3 เดือน ดอกสองเส้นสุดท้ายตาเดียวเดือน เอาฮ้อนหยอดไว้ แล้วออกดูไร ย่ามเอาออก ออกดูแท้ เอาฮ้อนหยอดให้สามจุด เลือกจุดกลาง
สานตะกร้านะครับผม สานตะกร้า
โบราณ
มาฮอดที่นี่ก็จำนี่ล่ะ บ่ทันเห็น เด็กน้อยคู่มื้อเขาบ่ฮู้จักเด่น
อิหยังอุติ
อิหยัง กระเป้กระเปื้อไปแต่นั่นไปคือบ่ฮู้จักว่ากระเป้
คันโซ่ สามหน่วยบรรทัด ใส่สอยดาวบรรทัด ปีนั้นสองอัน ของผู้ใหญ่สมาน ช่วงผู้ใหญ่สมาน ยังบ่ทันเกษียณ
งามไทยแต่ง
โอ้ งาม ยิงจะไปละบ่ มันตัดบ่ได้แหม
เจ้าของจะมาจับคนบ่ได้ แต่ง
นี่นะ